เจ็ด ความลับที่คนรวยไม่อยากให้คุณรู้แต่ถ้าคุณรู้คุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป สวัสดีครับทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆขณะที่บางคนพยายามแทบตายแต่ก็ยังอยู่ที่เดิม ความลับที่คนรวยไม่อยากให้คุณรู้คืออะไร วันนี้เราจะมาพูดถึง เจ็ด ข้อสำคัญที่จะเปลี่ยนวิธีคิดและแนวทางชีวิตของคุณไปตลอดกาลถ้าพลาดคลิปนี้คุณอาจพลาดโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตแล้วคุณจะไม่อยากเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันง่ายแค่ไหน พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย หนึ่ง เลิกวิ่งตามเงินแต่สร้างระบบให้เงินวิ่งมาหาคุณ คนส่วนใหญ่คิดว่าการรวยคือการทำงานหนักและเก็บเงินให้มากที่สุดแต่คนรวยไม่ได้มองแบบนั้น พวกเขาโฟกัสที่การสร้างระบบหรือช่องทางที่ทำให้เงินทำงานแทนพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจการสร้างสินทรัพย์หรือแม้แต่การพัฒนาความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเพื่อเปลี่ยนความสามารถนั้นให้เป็นรายได้ การเลิกวิ่งตามเงินหมายถึงการหยุดมองเงินเป็นปลายทางแต่เปลี่ยนเป็นเครื่องมือที่ช่วยขยายความมั่งคั่งในระยะยาวคนรวยจะสร้างระบบเช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ปล่อยเช่าได้หรือการตั้งทีมงานที่สามารถทำงานแทนพวกเขาสิ่งนี้ช่วยให้พวกเขาไม่เพียงมีรายได้ที่มั่นคงแต่ยังมีเวลามากขึ้นในการวางแผนสิ่งที่ใหญ่กว่า สอง รู้จักกฎแห่งการทบต้นและเริ่มต้นให้เร็วที่สุด คนรวยมักจะเข้าใจและใช้ประโยชน์จากกฎแห่งการทบต้นได้อย่างชาญฉลาดเงินที่ลงทุนและเพิ่มมูลค่าต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไปสามารถกลายเป็นทรัพย์สินขนาดใหญ่ ในอนาคตการเริ่มต้นลงทุนเร็วและต่อเนื่องทำให้พวกเขาได้เปรียบอย่างมาก สำหรับคนทั่วไปการใช้จ่ายเงินกับสิ่งฟุ่มเฟือยอาจทำให้รู้สึกดีในระยะสั้นแต่ถ้าคุณเริ่มต้นเก็บออมและลงทุนตั้งแต่วันนี้คุณอาจแปลกใจว่าผลตอบแทนในระยะยาวจะเพิ่มขึ้นแค่ไหน สาม เลือกใช้เวลาในสิ่งที่เพิ่มมูลค่าไม่ใช่ลดทอนมัน เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดและคนรวยรู้ว่าพวกเขาต้องใช้เวลาไปกับสิ่งที่สร้างผลตอบแทนในระยะยาวเช่นการเรียนรู้สิ่งใหม่ การพัฒนาตัวเองหรือการสร้างเครือข่ายคุณภาพ คุณเองอาจเริ่มต้นด้วยการวางแผนวันของคุณลองสำรวจดูว่าสิ่งที่คุณทำแต่ละวันนั้นช่วยพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณหรือไม่ถ้าไม่ลองเปลี่ยนวิธีใช้เวลาใหม่คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างทันที สี่ สร้างเครือข่ายที่ทรงพลังและเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้ว เครือข่ายของคุณคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดคุณต้องล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวกและสามารถผลักดันคุณไปข้างหน้าคนรวยมักลงทุนเวลาไปกับการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าไม่ใช่แค่เพื่อตนเองแต่เพื่อสร้างโอกาสให้กับคนอื่นด้วย คุณอาจเริ่มต้นจากการเข้าร่วมกลุ่มคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันหรือเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ตรงในสิ่งที่คุณต้องการทำมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน ห้า เปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสสร้างมูลค่าจากสิ่งที่คนอื่นมองข้าม หนึ่งในความลับที่คนรวยใช้คือการมองปัญหาในมุมมองที่ต่างออกไปพวกเขาไม่ได้หลีกเลี่ยงปัญหาแต่กลับมองหาวิธีเปลี่ยนปัญหาเหล่านั้นให้เป็นโอกาสที่จะสร้างมูลค่าพวกเขาคิดว่าคนอื่นไม่ชอบสิ่งนี้ฉันจะแก้ไขและทำให้มันเป็นโอกาสของฉัน คุณเองสามารถเริ่มต้นฝึกฝนทักษะนี้ได้ลองมองปัญหาที่คุณเจอในแต่ละวันว่าเป็นโอกาสที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆหรือแก้ไขสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ หก เรียนรู้จากความล้มเหลว และใช้มันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือบทเรียนคนรวยรู้ว่าความล้มเหลวคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่พวกเขาใช้มันเป็นข้อมูลที่จะช่วยปรับปรุงแนวทางของพวกเขาให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป หากคุณล้มเหลวอย่าเสียใจแต่ให้ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ แล้วใช้มันเป็นแรงผลักดันเพื่อก้าวต่อไป เจ็ด มีเป้าหมายที่ชัดเจนและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคนรวยมักมีเป้าหมายที่ชัดเจน และพวกเขาไม่หยุดที่จะลงมือทำเพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้นความมุ่งมั่น และการทำอย่างต่อเนื่องคือสิ่งที่แยกคนสำเร็จออกจากคนธรรมดา คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือยัง และถ้าคุณมีคุณลงมือทำเพื่อมันทุกวันหรือไม่ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความฝันแต่มาจากการลงมือทำ ผมขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้ได้รับแรงบันดาลใจ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง และเริ่มต้นทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในวันนี้ขอให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้และขอให้ทุกความพยายามของคุณนำพาไปสู่ความมั่งคั่ง และความสุขในชีวิตครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ